เดี๋ยวนี้เราฉลองกันด้วยกาแฟแล้วเหรอวะ
อยู่กันแค่สี่คนเนี่ย จะซื้อมาทำไมเยอะแยะคะ
มึงล็อกทำไมอ่ะ
ดื่มกาแฟของพวกมึงซะ เพราะถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้เพลงนะ ห้ามทุกคนออกจากห้องนี้เป็นอันขาด งงเหี้ยอะไรกันครับ มึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าตอนเนี้ยวงพวกเราแม่งฉิบหายแล้ว เพลงด่าพ่อมันเล่นไม่ได้แล้ว มึงก็รู้ มึงอยากกลับไปเป็นวงแบบร้องเพลงแล้วคนดูร้องตามไม่ได้ปะฮะเหมือนเหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นแม่งหัวเราะเยาะวงแล้วนะ วันเนี้ยต้องคิดเพลงให้ได้ไม่งั้นกูไม่ให้ออก โอเคป่ะ Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be.
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ